สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคก คือเก่านะครับเป็นประจำประจำทางช่อง YouTube ครับพี่น้องผมครูโคกเด้อ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องบ่อนให้การสนับสนุนให้การติดตาม ที่ให้กำลังใจคอมเมนต์พูดจาสิ่งดีๆ นะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับรายการของครูโคกเป็นรายการวิถีอีสานครับ สภาพความเป็นอยู่แล้วก็เพื่อสังคม ด้วยนะครับมีข่าวข่าวปะปนก็มาเป็นบางช่วงเป็นบางตอนนะครับ แล้วก็บางที่ก็ข้ามไปต่างประเทศแถวแถวประเทศใกล้ๆหมู่เฮาหมู่นี่แหละครับผมเพื่อนำข่าวข่าวมาบอกพี่ตอนน้องทุกหม่องบ่อนถ้าหากผู้ใดบ่ได้รับทราบข่าวก็ได้ นะ ผู้โคกก็ถือโอกาส มาเว้าจา ส่งข่าวสารสาระให้พี่ให้น้อง ได้รับทราบให้หายคิดถึงกันนะครับขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบ่อนถึงแม้ว่า เอฟ ซี คู่โคกสิบ่หลายยอดการติดตาม ก็ยังบ่ถึงพันนะครับ ก็ซอยกันอยู่กันทรงนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ยามคู่โคกลงคลิปมันก็สิได้เด้งบอกท่านปึ้งปึ้ง <laughs> สำหรับพี่น้องผม แล้วก็กดไลค์ถ้าคลิปใดมีประโยชน์เป็นข่าวเป็นข่าวก็ แชร์ให้ครูโคกแน่ก็แล้วกันขอบคุณทุกหม่องบ่อนครับนะโดยเฉพาะสายรักขามโขง สาวสายสาวไอ้หนุ่มสูงวัยสนใจสาววัยทีนเมืองลาวก็ตามนะครับ ที่พอคลิปคู่โคกก็ส่งกำลังแรงใจขอบคุณไปทุกหม่องบ่อนบ่ว่าที่เป็นทั้งช่องของอาจารย์เฮฟวี่ช่องของทางลุงใหญ่หมู่นั่นล่ะนะทางสปป.ลาวให้กำลังใจกันโดยดีมาโดยตลอด อ่าลืมบ่ได้ก็แม่น ท่านผู้พันดีศักดิ์นะครับ ที่ให้กำลังแรงใจเดี๋ยวนี้เงียบหายไปเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอยู่หรือใดเนาะว่านี่ดอก <laughs> เป็นห่วงอยู่ครับท่านผู้พันครับ แล้วก็ทั้งอ่าวสมาน แนะนำสิ่งดีๆงามๆให้กำลังใจมาโดยตลอดอ่าวมานพทั้งเสรภูมิลืมบ่ได้เลย แล้วก็ทั้งครอบครัวพายทองคำ บางท่านนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้คู่โคกมีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาโดยตลอดบ่ว่าที่เป็นท่านแม่ทัพโย ท่าน น้องสาวหยาดทิพย์ของคู่โคกคุณพึ่ง ท่านชายประทีปนะครับเป็นคนที่มีอุปนิสัยที่ดีงามนะครับมีเวลาเวลากับเขาเบิ่งคลิปคู่โคกส่งคอมเมนต์มาโดยตลอด แม่นบ่ได้เกิดมือเดือนวันเดียวกัน นะครับ แม่นบ่ได้เป็นสายเลือด บ่ได้สืบสายเลือดมาโดยกำเนิดแต่ว่าเฮาก็มาฮู้จักกันย้อนว่าฟ้าบันดาลย้อนว่าเคยทำบุญ มาชาติปางก่อนได้ฮู้จักกัน ถือครูโคกเว้ามาขนคิงลูกน้ำตาที่หยดเลยเด้ครับเพราะว่าบ่เคยฮู้จักกันมาจักเทื่อ มาพ้อคลิปครูโคกทักทายมาโดยตลอดนะครับไปพ้ออยู่ช่องอื่นๆก็ ยังทักยังทายกันอยู่ถือว่าครูโคกมีบุญวาสนาสูงสุดได้เป็นพี่เป็นน้องกันกับ เอฟ ซี ทุกหม่องบ่อน นะครับบ่ว่าที่เป็นคุณประนอมคุณประเสริฐคุณซี่ หยอดมาเรื่อยนะครับ บ่ว่าจะเป็นท่าน นายอำเภอก่อกล้วยนะครับ ท่าน คุณลุงพูนซานะฮะเบิ่งอยู่แต่ว่าโดนหยอดไอ้หยอดคอมเมนต์มาเรื่อยๆเป็นตะเบิงตะเบิงมีกำลังแรงใจคุณแจงทางอิตาลีก็ให้กำลังใจมา ด้วยนะครับแล้วคุณน้องทางเชียงใหม่นำ โอ้ยขอบบุญขอบคุณบ่จักแนวสิกล่าวไปกว่านี้นะพี่น้องผม ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างดีให้ครูโคกเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกหม่องบ่อนอีหลีนะครับแม่นผู้ที่บ่ได้เอ่ยนามก็ตามนะครับ ที่ต้องมันจำไว้ในความ ที่ จำไว้ในความทรงจำอันดีงามของครูโคกนะครับ อันนี้ก็ ส่งข่าวข้าวให้พี่ให้น้อง ทุกหม่องบ่อนก็แล้วกันเนาะเอาสำหรับมื้อนี้พ้อกันบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเวลามันไปเรื่อยๆนะครับบ่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป มาพ้อกันมื้อนี้ก็เรื่องของรักข้ามโขงนะครับพี่น้องผม <laughs> เปิดใจสาวลาวครับความรักสองฝั่งโขงหนุ่มไทยสาวลาวเนี่ยพี่น้องผม ยังมาแห้งคือเก่านะครับ มาแรงแซงทุกคลิปนะครับ <laughs> จากคอนเทนต์รักข้ามโขงเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยของท่านเฮฟวี่ยอดทะลุพุ่งทะยานเลยทีเดียวนะครับดีใจนำท่านอาจารย์เฮฟวี่มณีพรเพิ่นนะครับ เอาบานี้มาเว้าถึงเรื่องว่าเปิดใจสาวลาวนี่แหละรักข้ามโขง หนุ่มสูงวัยไทยนะครับคลั่งรักสาววัยทีน <laughs> สปป.ลาวนะเป็นที่ยอมรับว่าหนุ่มสูงวัยไทยนะครับ จากสถิติฟังครูโคกบอกด้วยครับอันนี้เป็นสถิติเป็นทางการนะครับจากสถิติการสำรวจข้อมูลประชากรนะครับของประเทศไทยนะครับ ผู้สูงวัยไทยนะครับปัจจุบันนี้มีจำนวนแตะสิบสามล้านคนนะครับ เป็นสังคมผู้สูงอายุ นะครับคนเกิดน้อยที่สุดครับแล้วก็คนตายซาลงนะครับ อายุห้าสิบหกสิบนี่ยังถือไปเป็นวัยทำงานอยู่ครับสำหรับพวกฝรั่งไทยก็คือกันครับเดี๋ยวนี้ห้าสิบหกสิบยังทำงานอยู่กับมีครับวัยเกษียณนะครับ เอ่ออย่างที่เป็นต้นนะครับแต่สิบสามล้านคนครับแล้วก็แยกชายหญิงประมาณเคิงต่อเคิงพี่น้องผมดังนั้นสาววัยทีนสปป.ลาว นะที่เปิดใจไปแล้วหลอกต้มกันไปได้เงินละลางคนก็ถือหลอกถือต้มนะหนุ่มสูงวัยไทยก็ได้ สาวทั้งวัยทีนทั้งสปป.ลาวก็ต้มต่อไปเรื่อยๆก็แล้วกันบ่ได้ห้ามก็พี่น้องผมมีปัญญาเฮ็ดไปเลย เป็นหยังก็ว่าจังซั่นออกจากผู้หนึ่งมันยังผู้สองอยู่เนาะครับนะคนตั้งว่าหลายล้านคนเนี่ยครับที่เป็นผู้สูงวัยนี่สำรวจมาแล้วนะครับ นะ แม่นที่ถือแม่นที่บล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกเบอร์โทรเข้าไปแล้วก็ตาม นะฮะต้มในกอสูงวัยไทยกอก็ยังขอยังข้อยังง้ออีกเป็นหลายล้านคนนะครับนะอ่าไปเรื่อยๆพี่น้องผมถ้าครูโคกมาเว้า หักห้ามไว้หรือบ่ให้ความร่วมมือ ก็ถือว่าครูโคกนี่ขัดความสุขมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้สูงอายุครับเพราะว่ากัน ถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกขอแต่ได้เว้าได้หยอกสาววัยทีนสาวสำน้อยก็พอใจเพิ่นว่าเพิ่นว่าผู้สูงวัยไทยครับพี่น้องผม มันเป็นจังซี่ครับสภาพความเป็นอยู่ของประเทศไทยเนี่ย ผู้สูงวัย ผู้สูงวัยผู้หญิงนี่ครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าห้าสิบไปแล้วนะครับ เว้านี่ครูโคกบ่ได้ทะลึ่งนะครับหมดประจำเดือนนะครับหมดสมรรถภาพ <laughs> ทำให้สูงวัยชายเนี่ยครับพวกผู้ชายนี่ มันยังมีความต้องการอยู่เลยครับต้องการหาคู่ครองใหม่นะครับ มันจึงเกิดกรณีหย่าร้างกันขึ้นหลายครับนะหย่าไปก็บ่ได้สนใจกันละแม่นอยู่นำกันก็บ่สนใจกันละเพราะมันต่างคนต่างอยู่แล้วหันหลังให้กันแล้วแต่ว่าผู้ชายมันบ่คือผู้หญิงว่านี่ นะมันย่อมแสวงหา เอ่อแนวที่มันตื่นเต้นแนวที่มัน อบอุ่นแนวที่มันเป็นตนารักดอกไม้ผลิแย้ม บานใหม่ๆนี่มันย่อมสดใสเสมอ ต้องการสนใจ สาววัยทีนจากลาวติดต่อไปครับ สาวเปิดใจสาวลาวแต่ละช่องแต่ละคนน่ะบ่ครับ รับโทรศัพท์ว่าเป็นสายสีใหม่ครับพี่น้องผมนะอย่าที่คิดได้ครับหนุ่มสูงวัยไทยเออ เอออย่าที่คิดว่าถ้าท่านติดต่อเข้าไปแล้วเนี่ยท่านที่ ท่านที่มี เพียงท่านผู้เดียวที่เป็นคุยกับเขาบ่แม่นครับต่ำๆก็มีหาหกคนหาหกสายหรือมากกว่านั้นอีกครับเป็นยี่สิบสามสิบสายก็ได้ นะเพราะว่า สูงวัยไทยนี่มันมันหลายล้านคนนะครับนะสนใจเข้าไปก็ แต่ละคนก็ อยากให้เขาเว้านำซื้อใจกันไว้ก่อนโอนสิงปืนไวครับ <laughs> พี่น้องผมสิงโอนไว้ ส่งให้ทันทีเลยนะครับค่าโทรศัพท์ค่าไลน์ค่าเฟซ อ่าแล้วก็ค่าเขาเว้านำ ถ้าบ่โอนเขาบ่เว้านำจังซี่ก็ เอาละครับไปเดือดร้อนอาจารย์เฮฟวี่ละบานโทรขอหาเป็นจังได๋ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ มันเป็นจังซี่ครับพี่น้องผม เอาตามสบาย ถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกบอกว่าจะได้หยอกสาวสำน้อยก็เอาละ <laughs> พี่น้องผม เงินพันตรงพันพี่น้องเอ้ยที่กู้โคกได้ข่าวไว้แล้วนะ ปีหกเจ็ดนี่ละนะครับเบี้ยผู้สูงอายุสิปรับขึ้นเป็นพันสองนะครับเก็บไว้ดีๆเตรียมถล่มสาวไว้ทิน โอนนั่นแหละถล่มคือโอนให้เขานั่นแหละพี่น้องผม <laughs> แต่ว่าช่องที่เป็นถ้ำยางช่องลุงใหญ่ชาแนลเนี่ยบ่ครับบ่ได้เอาเปรียบไผบ่ได้ยุยงส่งเสริมให้ผู้ใดโอน นะครับสิบอกให้เออเมื่อกี้นี่สองสามมื้อที่ผ่านมานะครับก็มีไอ้หนุ่มยโสบ้านครูโคกนี่แหละเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดช่องใหม่ เพิ่นไปลุยสปป.ลาวไปหาไอ้ลุงใหญ่นี่แหละไอ้ลุงใหญ่พาเที่ยว อยู่สปป.ลาวไปแบบนี้ดีครับเอาสำหรับหนุ่มสูงวัยไทยนะครับครูโคกก็มีประสบการณ์คือไปเคยมีความรักนะครับสมัย เป็นหนุ่มนะครับ ครูโคกเคย มีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะครับคือสปป.ลาวอ่ะล่ะนะ <laughs> พี่น้องผมอยู่กันประมาณสี่ปีนะ ด้วยเหตุจำเป็นนะครับทั้ง หน้าที่การงานเนาะมันก็ไปอยู่ดนบ่ได้ต้องไปไปมามา สุดท้ายแล้วมันก็ติดภารกิจนะครับอีกทั้งสภาพทางการเมืองมันก็บ่นิ่งในช่วงที่ครูโคกไป มีสัมพันธภาพอันดีมีไมตรีจิตต่อหนุ่มสาววัยทีนทั้งสปป.ลาว มันห่างเหินพอกลับไปอีกเทื่อนึงเขามีลูกมีผัวแล้วก็ก็เลย อกหักหักอกไปเลยพี่น้องผมหลาบจำ <laughs> ทุกมื้อนี่แหละครับพี่น้องผมนะ <laughs> แต่ต้องว่าอันนี้คือความเป็นจริงครับ ดังนั้น หนุ่มสูงวัยไทยนะครับครูโคกอยากแนะนำ ถ้าท่านที่จ่ายเดือนละ ห้าพันเดือนละพันสองพันนี่ท่านเก็บเงินไว้ซะ แล้วก็ท่านไปลุยเองคือครูโคกนี่แหละ ไปเห็นเองไปผูกสมัครรักใคร่ไมตรีไปเที่ยวเบิ่งชมธรรมชาติ บ่แม่นว่าสิฮักเขาแต่ทั้งอยู่ทั้งช่อง YouTube หรือช่องสาวเอ่อสาวลาวเปิดใจแค่นั้นมันเห็นแต่คนเห็นแต่สภาพเบื้องหลังกล้องนิดๆหน่อยๆ แต่ไปดูบริบททั่วไปว่าเออถ้าฮักเขาจริงอยู่นำเขาได้บ่สภาพสภาพครอบครัวสภาพความเป็นอยู่เขาอยู่จังซั่นล่ะมันต้องเห็นจริงๆและตัดสินใจเออเอาเป็นเอา ฮักเป็นฮักละแล้วก็ไปเบิ่งว่าเขาฮักเขาบ่นะฮะเบิ่งหน้าตาที่แท้จริง นี่ครูโคก ออกคลิปนี่ครับหน้าตาก็ยังซี่ล่ะตัวจริงกับอีกแบบนึงเนี่ยครับ นะ เวลาเห็นกันที่เรายอมรับได้ว่าแต่ว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะ ว่าสาววัยทีนบ่ว่าที่ประเทศใดเขาบ่อยากเลือกผู้เฒ่าหรอก <laughs> เว้นแต่ว่า ผู้นั้นน่ะนะที่มีความจริงใจผู้สาวผู้นั้นมีความจริงใจ บ่มีความ จังไดล่ะ ต้องการสร้างหลักปักฐานต้องการมีครอบครัวอันอบอุ่น มีฐานะไปหน้านั้นแต่งงานกับผู้สูงวัยไทยแล้วก็ต้องมีหลักฐานที่มั่นคงแม่นแม่น หนุ่มใหญ่ วัยสูงอายุของไทยนี่มันสิล้มเสียหายตายที่จากเขาก็สามารถดำรงอยู่กับลูกกับเต้าอย่างมีความสุขนะ อาจจะคิดไปถึงอนาคตแต่ว่าทุกมื้อนี่บ่ว่าสิไทยหรือสปป.ลาวหรืออยู่ประเทศใดก็ตามมันบ่ได้คิดถึงอนาคตปานนั้นหรอกครับ เอาแต่ว่าเอาความฮักอยู่เบื้องหน้านี่ล่ะรอบ่นะครับ อยู่ในวัยเดียวกันนี่สิตกลงปลงใจไปนำกันครับลางเทื่อบ่ได้แต่ง กันดอกบ่ได้ฮอดมื้อกินดองมันเรียบร้อยก่อนมื้อกินดองล่ะครับลางเทื่อ <laughs> ลางเทื่อลางคนหว่าบ่ได้เว้าส่วนใหญ่ไปเบิดเด้นี่ แล้วนั่นเป็นต้นมันเป็นความสุขครับ ของ ความรักอะไรเป็นสิ่งที่สวยงามก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอกนะพี่น้องผม ว่านี่ ในสภาพว่าที่มาสนใจ ผู้สูงวัยนี่มันมียากให้พี่น้องคิดถึงความเป็นจริงตรงนี้นะครับกับเบิ่งหนังหน้าหมู่เฮานำนี่ล่ะผู้โคกกับผู้สูงอายุแล้วเนาะนี่ก็ได้ เอาเป็นนั้นว่า ฝากเตือนนะครับฝากเตือนบ่ได้คัดลาบคัดก้อยคัดโชคคัดหยังของ สาวลาวเปิดใจเด้อนะครับ แต่ว่าเตือนหนุ่มสูงวัยไทยให้ใส่พินิจพิจารณาดีๆนะครับใช้จักรยานเนี่ยใช้ปั่นจักรยานในการรับชมก็แล้วกันครับ <laughs> พี่น้องผม <laughs> เอาข่าวต่อไปครับ วิกฤตประชากรไทยลดลงนะครับเด้อปีละสี่แสนคนครับปีละไม่ต่ำกว่าสี่แสนคนปัจจุบันนี้มีประชากรแต่กี่มีแต่อ้างกันว่าหกสิบเจ็ดล้านคนหกสิบเจ็ดล้านคนบ่แม่นครับมันลดมาตั้งแต่ปีหกสี่ หกห้า หกหกนี่แล้วมาถึงหกเจ็ดนี่ แต่ก่อนมันก็ลดมันบ่ลดหลายครับในช่วงปลายๆมานี่มันลดหลายสังเกตจาก โรงเรียนต่างๆนะครับมีเด็กน้อยเกิดหน่อยครับ นะมีเด็กน้อยเกิดหน่อย นะแล้วก็มีคนตายไปนี่ บ่ต่ำกว่าปีละสี่แสนครับต้องสูญเสียไปเป็นอย่างบ่แม่นแต่ผู้เฒ่าเด้ครับตายวัยรุ่นก็มีสิทธิ์ตายได้หลายกว่าผู้เฒ่าครับบ่ว่าที่เป็นทั้งอุบัติเหตุบ่ว่าที่เป็นทั้ง จังไดล่ะพี่น้อง พวกเสพยงเสพยาเบิดอนาคตจังซี่นะครับอุบัติเหตุหรือเป็นผู้ก่อการร้ายฆ่ากันตายจังซี่ล่ะรวมกันทั้งเบิดนั่นแหละครับไม่ต่ำกว่าปีละสี่แสนนะครับพี่น้องรักษาระวังสุขภาพดีๆ นะปัจจุบันนี้มีประชากรอยู่ในประเทศไทยตามสำรวจสำมะโนประชากรไทยนะครับ อยู่ที่ประมาณหกสิบห้าล้านครับหกสิบห้าล้านห้าแสนกว่าคนนิดหน่อยนะครับ อ่า บ่เป็นหกสิบเจ็ดล้านคือเก่าเด้อ ในจำนวนนี้นะครับมีผู้สูงอายุแล้วสิบสามล้านคนครับ นะ สิบสามล้านคนนี่ มันก็สิเหลือผู้ ที่ยังอยู่เป็นเด็กน้อยนำอีกครึ่งนึง เป็นวัยทำงานอีกแล้วก็เป็นผู้บ่าวผู้สาวอีกนะครับก็สิเหลือบ่เกิน เอ่อห้าหกล้านคนนะครับผู้บ่าวผู้สาวก็ได้อยู่ในวัย กำลังที่ เป็นบ่าวเป็นสาวกันนี่แหละอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนผู้ชายไทยก็อยู่ประมาณสักสามล้านดีที่มันได้แต่งงแต่งงานเป็นบ่าวเป็นหยังนี่ครับอยู่ประมาณนี้นะอยู่ประมาณจัก เออประมาณสามล้านสิบสามล้านนี่นะครับประมาณนี้ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะครับไอ้หน้าตาดีๆนั่นส่วนมากที่มีคู่ครองเป็น เพศเดียวกันครับ <laughs> เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่ง ของ ผู้บ่าวเนี่ยครับ ติดยาครับ นะ อีกเครื่องหนึ่งเป็นคู่รักครอบครัวนะครับไม่แต่งงานกับเป็นหลักเป็นฐานหรือ ไม่เช่นนั้นก็จะไม่แต่งงานเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามเขาบ่ค่อยนิยมการแต่งงาน ดังนั้นวิกฤตประชากรไทยจึงลดลงเรื่อยๆ ทำให้ประเทศไทยนี่ขาดแรงงาน ต้องอาศัยแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าที่เป็นเมียนมาลาวกัมพูชานะครับ เข้ามาเดี๋ยวนี้อยู่ประมาณ ล้านหกแสนคนครับ รวมสามประเทศด้วยครับหนึ่งล้านหกแสนคนนี่ไม่เกี่ยวกับสำมะโนประชากรไม่เกี่ยวกับจำนวนคนไทยแท้ๆด้วยครับ ที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับประมาณนี้นะครับหนึ่งล้านหกแสนคน ดังนั้นน่ะ ต่อไปนี้การแต่งงานก็สิลดลง เพราะว่าหนุ่มส่วนใหญ่ที่หล่อๆเนี่ยเป็นดาราบ้าง ทำท่าเป็นแมนๆโอ้ยผู้หญิงเห็นน้ำตาไหลพุ่นละนะ ตบแป้นฝาเฮือนใส่พุ่นละโอ้ยงามไหลนะเป็นตะอ่อนหักอ่อนต้อนปาน เกาหลีพุ่นนะวะ ปานในนุ่มรูปหล่อเกาหลีพุ่นวะ แต่ว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาบ่สนผู้หญิงบาดนี้มันก็เลยเหลือแต่มาโลกโปกเปกจังหน่อย มาโลกโปกเปกก็พอสิได้อยู่ดอกแต่ว่าอยู่กันบ่ยืดนะครับเพราะว่าคนม้วนนี้ ลึกๆแล้วเนี่ย เสพยาครับ ผลสุดท้ายก็เลิกร่างกันไปเอาละมีความสุขอยู่แค่ปีสองปีสามปีก็เอาแล้วเนาะ เออมันตียาที่ร่างกันไปก็ตามหัวมันเถอะแล้วแต่เว้นแต่กรรมแล้วผู้หญิงก็ต้องการตียาผู้ชายก็ต้องการตีห้าง มันก็เป็นไปเช่นนั้นแหละครับนั่นแหละนี่คือสภาพความเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ได้ครับ มันเป็นเช่นนั้นเอง ดังนั้นรัฐบาลจึงมีนโยบายครับเดี๋ยวนี้ กระตุ้นให้ประชากรวัยหนุ่มสาวนี่ครับ แต่งงาน แต่งงานแล้วเริ่มผลิตลูกครับให้ผลิตลูกออกมาว่าท่านประชากรมันลดหลายโพดมันขาดแรงงานว่าท่าน ผู้ใดเห็นหมันแล้วฟ้าวไปแก้หมันเลยครับพี่น้องผม <laughs> เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นสิเพิ่มเงินให้เด้ ถึงค่าเลี้ยงลูก <laughs> เออลางานจังซี่ก็ให้บ่แม่นได้แค่เดือนสองเดือนเด้ ให้ลางานได้หกเดือนพุ่นแหมบ่ธรรมดาเด้ เออเพราะว่าต้องการกระตุ้นให้ประชากรเพิ่ม เออแล้วก็บอกผู้ชายด้วยครับผู้ที่มีลูกมีเมียแล้วผู้ใด เอ่อ ต้องการที่เพิ่มประชากร คือรัฐบาลเพิ่นว่านี่ก็ ให้ทำการบ้านแบบขยันขยันแน่เด้อครับเด้อ <laughs> สนองพี่น้องผมเออ ท่านลุงสั่งอยู่ทางกรุงเทพนะ ก็ ขยันแน่ล่ะท่านเออขยันขยันสร้างพลเมืองกันมา มากๆเออตามนโยบายของรัฐบาลแน่ก็ดีๆเด้สนองนโยบายของรัฐบาล <laughs> สนองพี่น้องผมเอออันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงครับผู้โคกะก็ว่าให้ฟังบ่แม่นบ่ตลกโปกฮาไปซื่อๆเด้พี่น้อง นะ ท่านถ้าหนุ่มสูงวัยไทยผู้ใดยังมีสมรรถภาพอยู่ก็ไปข้ามไปหาสปป.ลาวแต่งงแต่งงานกันแล้วแนะนำให้มาแต่งอยู่ประเทศไทยมันยังบ่เปลือง นะ วัฒนธรรมของกฎหมายยังก็บ่ได้เคร่งครัดนะครับขอแต่ทำพาสปอร์ตเข้ามา ทำเรื่องเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายที่แรกๆก็อยู่ได้แค่ ยี่สิบแปดมื้อหรือเดือนนึงจังซี่นะ แล้วก็ไปต่อพาสปอร์ต นะไปจำพาสปอร์ตใหม่ นะ แล้วก็จดทะเบียนอยู่ที่ประเทศไทย มันก็สิกลับกลายเป็นว่าจังได๋ฮู้จักบ่ครับบาดมันสิอยู่ได้เป็นปีเด้ครับบาดจังไปต่อเทื่อนึงนะ แล้วก็มาผลิตลูกให้รัฐบาลไทยเพิ่นแน่นี่ <laughs> สำหรับพี่น้องผมอ้าวฝากสาวลาวเนี่ยเด้อเป็นจังซี่ละนะประเทศไทยก็ได้แต่ว่าถามว่า ห้าล้านหกล้านคนนี่ หนุ่มสูงวัยไทยนี่ เป็นจังไดวะติ แต่ที่ผู้ที่มียังมีอยู่สมรรถภาพดีๆแข็งแรงทำการทำงานอาชีพได้นี่อยู่ประมาณครึ่งต่อครึ่งแหละครับอยู่ประมาณสามล้านคน นะอยู่ประมาณสามล้านคน สามล้านคนต้องแยกไว้พร้อมเลยว่าสามล้านคนนี่ผู้ใดมีฐานะพอที่เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียทั้งสปป.ลาวได้เนี่ยบ่แม่นสิเบิ่งนี่แหละครับมีบางช่องมีบางสาวเปิดใจลาวบางคนเพิ่นก็ออกมาว่า เพิ่นเบิ่งก่อนนะคุยไปคุยมาเพิ่นบ่เลือกอายุดอกว่าซั่นเพิ่นก็สิเบิ่งหลายอันหลายแนวเด้ครับหน้าตาก็มีส่วน อายุก็บ่หลายเกินไปถึงว่าสิสูงวัยก็บ่แม่นว่าใกล้สิเข้าโลงเด้จังซี่นะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้มีความจริงใจมีฐานะมั่นคงเขาให้เขาครอบครัวเขาหรือตัวเขาเพิ่งพาอาศัยไปได้ดล เขาจึงเว้าแบบเปิดเผยอย่างเช่นน้องน้อหนู แล้วเว้าดีนะครับน้อง ทั้งเปิดใจพุ่นละเห็นสาวหลาน้อยอินดีไปสัมภาษณ์อยู่นะ นั่นแหละ อย่างเช่นนี้แล้วก็มีอีกหลายคนอยู่ดอกที่เพิ่นมีความจริงใจอยากสร้างครอบครัวอีดี นะฮะ ท่านต้องไปเบิ่งแล้วก็ไปเห็นจริงจังนะประกอบการตัดสินใจทั้งสองฝ่ายมันจึงบ่เกิดการเข้าใจผิดคิดว่า สาวลาวหลอกต้มหนุ่มสูงวัยไทยหรือหนุ่มสูงวัยไทยไปหลอกต้มสาวลาวจังซี่นะครับก็มีสาว เปิดใจทั้งลาวเนี่ยครับผิดหวังกับหลายคนอยู่นะฮะไปตัวไปต้มกันจังซี่ก็บ่ได้บอกบ่ออกสื่อหรือว่าผู้ใดอยู่จังหวัดใดแน่นะ มันเป็นจังซี่ล่ะครับความรักมีทั้งสมหวังผิดหวัง นะครับ เออมันเป็นละครของชีวิตนะครับให้พี่น้องปองไป พิจารณาเบิ่งดีๆก็แล้วกัน จากเรื่องการเมืองที่รู้เด็ดเผ็ดมัน ในหลายคลิปที่ผ่านมากลับกลายมาเป็นความรักอันหวานแหววคลิปคู่โคกไปได้เบิดทุกแนวครับพี่น้องผมนี่คือวิถีชีวิตชาว อีสานบ้านเฮาที่ติดกับสปปลาวระหว่างรักข้ามโขงแผ่นดินมีแม่น้ำโขงขวางกั้นมีสะพานมิตรภาพฟังเลยครับสะพานมิตรภาพเชื่อมความหักสองแผ่นดินเข้าหากันอย่าให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งอย่าเอาความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อย่าเอาดีประโยชน์ส่วนตัวแบบเห็นแก่ตัวนะครับให้คิดถึงหัวใจเพิ่นหัวใจตัวนำนะการผิดหวังเนี่ยมันเจ็บปวดนะถ้าบ่ฮักบ่ชอบก็จะไปตัวกันบ่ว่าสิหนุ่มไทยหรือสาวลาวหรือหนุ่มลาวสาวไทยก็ตามนะครับแล้วก็โลกนี้มันก็สิโสภาน่าอยู่ต่อไปครับพี่น้องผมคลิปนี้อำลาพระจากหลายนาทีแล้วครับพี่น้องผมคือนอดคิดถึงอยู่ดีมีแห้งทุกคู่คนอีหลีนะครับเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปครูโคกมาให้แน่นะครับเบิ่งแล้วก็ได้กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแล้วก็ไลค์ให้ครูโคกแน่นะไลค์ให้ครูโคกหน่อยนะครับเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องป้องไปอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บอยู่เก็บกินนัวคือเก่าครับอย่าหลอกอย่าตัวกันเด้อพี่น้องเอ้ยอำลาไปจากสวัสดีครับผม